สวัสดีครับทุกคนผมอิก บรรพต ธนาเพิ่มสุขครับวันนี้ผมมีข่าวอยากจะมาบอกกับทุกคนครับผมอยากจะชวนเพื่อนทุกคนนั้นมาเจอกันในงาน Shake and Sip ในวันที่ 8 มิถุนายนนี้ครับเป็นวันที่ผมเองก็รอคอยที่จะได้เจอกับทุกคนครับ Shake and Sip ก็จะเป็นครั้งแรกนะที่ทำให้ผมได้เจอกับเพื่อนๆอย่างใกล้ชิดแล้วครับแล้วผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะผมชวนกูรูหุ้นอีก2ท่านมากับผมด้วยและที่สำคัญครับพี่ๆกูรูหุ้นเขาก็จะมาแชร์ทั้งประสบการณ์มุมมองแล้วก็มาเปิดเผย6หุ้นที่ต้องมีอยู่ในพอร์ตด้วยนะครับ ทั้ง Momentum Investor พี่ต้นคุณพเดิมภพสงเคราะห์กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนและ Technical Investor พี่หมอวินนายแพทย์รัชยุทธจีรพรประภานักลงทุนเสี่ยงเทคนิคขวัญใจมหาชน และผมอิก บรรพต ธนาเพิ่มสุขนักลงทุนและผู้ร่วมก่อตั้งถามอีกกับอิกครับ จองที่นั่งได้แล้ววันนี้บัตรราคาเพียง500 บาท แล้วพบกันนะครับ
โอบล้อมตีโอบล้อม คือด้านหนึ่งก็ปิดประตูตีแมวคือปิดทางด้านชายแดน
อืม ครับ
แล้วก็จะโอบล้อมนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็จะใช้ปืนใหญ่และรถถัง ตีตะลุยเข้าไปตรงกลาง ตามแผนการรบของเขานะครับ ซึ่งเมื่อคืนนี้เขาก็ใช้เครื่องบินโจมตีแล้วก็พร้อมกับโดรนโจมตีในพื้นที่เหล่านี้ไปล่วงหน้าแล้วซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิต จำนวนมากพอสมควรนะครับก็เป็นร้อยครับ อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้เขาก็ให้เวลาไม่เท่าไหร่ประกาศให้อพยพ จากราฟาตะวันออกนะครับให้ย้ายก็ซึ่งผู้คนเป็นแสนนะแล้วก็ทั้งหมดที่อยู่ที่นั่นประมาณล้าน 1.2 ล้านเนาะที่จะประเมินของ UN เนี่ย มันก็ยากนะจะย้ายไปไหนอ่ะใช่ไหมจะให้เขาย้ายไปไหนจากราฟาต้องถอยกลับไปที่หาดยูนิสหรืออย่างไร มันก็เวลาก็จำกัดนะครับเพราะงั้นก็ เป็นที่คาดหมายได้ว่าจะมีการสูญเสียจำนวนไม่น้อยทีเดียวครับ ซึ่งจะเป็นพลเรือนซะส่วนใหญ่ครับ ส่วนกองกำลังของฮามาสก็ยังไม่ปรากฏว่าได้ออกมาต่อต้านหรือว่ามารบพุ่งกับอิสราเอลในบริเวณนั้น
เอ๊ะมันเป็นในหนึ่งในหมากยังไงบ้างไหมครับอาจารย์เพราะว่าก่อนหน้านี้เองกลุ่มฮามาสเขาบอกเขายื่นข้อเสนอที่อยากจะเหมือนพักรบหยุดยิงอะไรชั่วคราวแล้วแต่อิสราเอลก็ไม่ได้มีท่าทีตรงส่วนนี้เลยนะครับ
คือข้อเสนออันนี้เนี่ยมันเป็นข้อเสนอของ mediator คือคนไกลเกลี่ย ซึ่งคือทีมงานของกาตาร์กับของอียิปต์นะครับ
คนกลาง ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยความจริงสหรัฐก็ต้องมีส่วนร่วมด้วยแต่ ข้อเสนอนี้รู้สึกสหรัฐจะไม่ได้ไปร่วมจัดทำนะครับเท่าที่ทราบ มันก็แบ่งเป็น3เฟสด้วยกัน ซึ่งเฟสแรกก็คือการ หยุดยิงชั่วคราวนะครับการห้ามบิน เป็นช่วงเวลานะครับแล้วก็การแลกเปลี่ยนตัวประกัน แล้วก็การยินยอมให้ ผู้ที่อพยพ ในกาซาเนี่ยกลับถิ่นเดิมตัวเช่นมาจากทางเหนือก็กลับไปทางเหนือนะครับแล้วก็เปิดให้มีการช่วยเหลือทางมนุษยธรรมรวมทั้งจะให้ อิสราเอลเนี่ยถอนทหารออกไปห่าง จากตัวราฟาซึ่ง อิสราเอลมีการชุมนุมพลที่นั่น ที่เตรียมจะเข้าตีราฟานะครับอันนี้เป็นข้อตกลงเฟสแรกซึ่งใช้เวลา6สัปดาห์ตามที่กันไว้6สัปดาห์ถัดมาก็จะเป็นการ แลกเปลี่ยนตัวกันมากขึ้นในเชิงรายละเอียดละจะแลกเท่าไหร่ยังไงเช่นถ้าเป็น ทหารหญิงของอิสราเอลเนี่ยก็จะแลกเปลี่ยนตัว ผู้ต้องขังของอิสราเอลของปาเลสไตน์ประมาณ50คน นะครับอย่างนี้หรือว่า ถ้าเป็น ผู้ชายก็อาจจะแลกเปลี่ยนไป20 หรือ 30 คนอันนี้ก็แล้วแต่จะตกลงเป็นปัญหาทางเทคนิค แต่ว่าไอ้การห้ามบินก็จะห้ามบินโดยเด็ดขาดไม่ใช่ชั่วคราวแล้วไม่ใช่เป็นเวลา แล้วก็ให้เปิดการปิดล้อม ให้มีการ ช่วยเหลือทางมนุษยธรรมขณะเดียวกันเนี่ยก็ให้เริ่มมีการก่อสร้างที่พักพิงให้กับผู้ที่อพยพย้ายถิ่นที่เขากลับที่เดิมในกาซานะครับก็แผนส่วนเฟสที่3เนี่ย ก็ มีการปล่อยตัวประกันทั้งหมดละแล้วก็ เซ็นสัญญาสงบศึกจะเรียกว่าอะไรหยุดยิงถาวรแบบถาวร โดยทางอิสราเอลต้องถอนทหารออกไปจากพื้นที่ใกล้เคียงกลับไปยังที่ตั้งของตัวทั้งหมดนะครับอันนี้เป็นข้อตกลงแล้วก็จะมีการเริ่มการก่อสร้าง ที่อยู่อาศัยและสาธารณูปโภคให้กับชาวกาซาซึ่งจะใช้เวลาประมาณ 3-5 ปี ตามที่ ฮามาสกำหนดไว้แต่ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าถ้าจะทำให้เหมือนเดิมเนี่ย ต้องใช้เวลาประมาณ20 ปี เราใช้เงินหลายหลายหมื่นล้าน ทีเดียวครับอันนี้ก็เป็นข้อตกลงแต่ว่าอิสราเอลบอกว่า ไม่ยอมไม่เอาใช่ไหมห่างจากที่ตัวเองต้องการอะไรต้องการหนึ่งให้แลกเปลี่ยนตัวประกันอย่างเดียว นะครับแล้วก็หยุดยิงแค่40 วัน นี้ถามว่าถ้าทำงั้นก็หมายความว่าพอแลกตัวประกันหมดอิสราเอลก็กลับมาสกรัมมาทิ้งบอมมาถล่มกาซาอีกสิอย่างนี้ฮามาสยอมหรือแล้วข้อที่สองคือ อิสราเอลก็ยื่นเงื่อนไขจะต้องกำจัด ฮามาสให้หมด และอย่างนี้ฮามาสจะยอมได้ไหมการเจรจามันจะสำเร็จหรือไม่ก็เป็นไปไม่ได้อยู่ใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ ตกลงกันไม่ได้นะครับในเรื่องนี้ แล้วก็ แต่ว่านานาชาติก็พยายามกดดันให้ข้อตกลงนี้มันบรรลุให้ได้ ยังไงก็ตามเนทันยาฮูก็ยืนยันตลอดว่าเขาจะต้องโจมตีราฟาให้ได้นะครับไม่ว่าจะเจรจาสำเร็จหรือไม่สำเร็จอย่างไร แล้ววันนี้เขาก็ได้ทำตามนั้นคือบุกทางภาคพื้นดินละ ซึ่งการบุกภาคพื้นดินเนี่ยแน่นอน มันไม่สำเร็จในวันเดียวแต่ว่า มันก็จะก่อให้เกิดความสูญเสียชีวิต ทั้งเด็กผู้หญิงคนแก่คนชราหรือประชาชนผู้บริสุทธิ์ใน ในราฟาอีกจำนวนมากทีเดียวเพราะประชาชนไปอยู่ตรงนั้นเนี่ย ประมาณ 1,200,000 คน ซึ่งถือว่าจำนวนมากในพื้นที่ที่แออัด คับแคบครับ เพราะงั้น
อืม
วันนี้ก็เป็นเพียงวันเริ่มต้นของการเข้าโจมตี ก็คงต้องใช้เวลานะครับแต่อาจจะมีการต่อต้านหรือสูญเสีย มากน้อยเพียงใดเนี่ยก็ต้องติดตามใกล้ชิดแล้วล่ะ แล้วก็รวมทั้งกองทหารอิสราเอลก็อาจจะถูก
อืม
ฮามาส ตอบโต้เอาด้วยก็ได้นะครับคือไม่ใช่โจมตีได้แต่ฝ่ายเดียวครับ
อืมครับเอ๊ะแต่อย่างตรงจุดผ่านแดนตรงนี้นะครับที่อาจารย์บอกนี่มันน่าจะเป็นช่องทางเดียวใช่ไหมครับที่มันเชื่อมระหว่างตรงฝั่งของอียิปต์กับฉนวนกาซานะครับซึ่งตรงนี้เข้าใจว่ามันก็จะเป็นจุดที่ปกติเนี่ยชาวปาเลสไตน์เขาก็ถ้าเขาอยากจะลี้ภัยออกจากกาซาก็จะผ่านช่องทางนี้ลำเลียงอาหารก็ผ่านช่องทางนี้ใช่ไหมอาจารย์
ถูกต้องครับไอ้ก็ไอ้
อย่างนี้เท่ากับ ปิดประตู
ครับ
แล้วก็
ก็ติดปิดประตูตีแมวปิดประตูตีแมว
จัดการเลย โอ้โห
นะครับแต่ว่า
อืมครับ
ผมเชื่อว่าพอเขาโจมตีไปสักพักหนึ่งเนี่ยตามแผนเนี่ย เขา น่าจะเปิดช่องตรงนั้น เพื่ออะไรเพื่อ
อืม
เป็นการผลักดันให้ชาวกาซาหนีเข้าไปในดินแดนอียิปต์ เพื่ออะไรจะได้ ระบายคนออกไปจากกาซาสุดท้ายเขาจะได้ยึดกาซาโดยที่อาจจะไม่มีคนปาเลสไตน์เหลืออยู่เลยหรือเหลืออยู่น้อยมากซึ่งก็อาจจะถูกกำจัด เวลานี้เขาก็พยายาม ปิดทางเหนือซึ่งมันอยู่ห่างจากตรงนี้ 4-5 กิโลเนี่ย ปิดทางเหนือเพื่ออะไรเพื่อให้เกิด ความอดอยากนะครับแล้วก็มีการเข่นฆ่าคนทางเหนือเพื่อให้อพยพลงมาอยู่ทางใต้ แล้วก็ถึงเวลาเนี่ยเมื่อหลังจาก เขาโจมตีคนในราฟาจนน่วมเกิดความกลัวมากเขาก็จะเปิดช่อง ผมมองนะตามแผนเขานะอันนี้เป็นการประเมิน เพื่อให้หนีเข้าไปในอียิปต์ และอียิปต์เวลานี้ก็พร้อมจะเปิดรับเพราะว่าทาง
อืม
อเมริกา ก็มีการอะไรเหมือนกับช่วยเหลืออียิปต์ทางด้านการเงิน คือให้ IMF ให้กู้เงินมา 10,000 ล้านเหรียญ แล้วเพื่อแก้ปัญหาเศรษฐกิจแล้วก็หนี้สาธารณะของอียิปต์ที่มีมากขณะเดียวกัน นางเออร์ซูล่าฟอนเดอร์เลเยนเนี่ยซึ่งเป็นประธานของ EU ก็นำเงินมาช่วยเหลือมอบให้อีก 6,000 ล้านเหรียญ ก็ได้ตั้ง 16,000 ล้านเหรียญเนี่ยอียิปต์ก็คิดว่าคงพอรับสภาพกับคนที่อพยพไปอยู่ได้แต่ปัญหาก็คือว่าเมื่ออพยพไปอยู่ตรงนั้นแล้วเนี่ยคงไม่ได้กลับมาแผ่นดินแม่อีกต่อไปเลย ก็คงจะต้องตกค้างเป็นอะไรผู้ลี้ภัยอยู่อย่างนั้นไปตลอดชีวิต
อืม เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่นะครับอ่าแล้วนานาประเทศตอนนี้เขาว่าไงฮะอย่างอิหร่านอะไรเงี้ยเขามีขยับตัวไหมครับหรือยังนิ่งอยู่ครับ
อิหร่านยังนิ่งอยู่แต่ว่าทางฮิสบุลลอฮ์ก็เริ่มโจมตี ลึกเข้าไปในอิสราเอลนะครับฮูตีหรือว่ากองกำลังอิรักก็ต้องเริ่มโจมตีที่อิหร่านยังนิ่งอยู่ขณะเดียวกันเนี่ยก็ที่น่าสนใจก็คือ
อืม
ก่อนหน้านี้สักวันสองวัน ตุรกีก็คือประกาศที่จะตัดความสัมพันธ์ทางการค้าคือไม่ค้าขายกับอิสราเอลซึ่งอิสราเอลนี่ต้องอาศัยซื้ออาหารแล้วก็น้ำมันพลังเชื้อเพลิงเนี่ยนะ
อืม
จากตุรกีจำนวนไม่น้อยเพราะตุรกีเริ่มนำร่อง เมื่อวานนี้ก็มีการประชุม ที่แกมเบียนะครับ เมือง หลวงของแกมเบียนะครับคือบานโจลเมืองบานโจลเนี่ย โดย OIC ประชุมกันที่นั่น OIC มี57ประเทศซึ่งเป็นประเทศมุสลิมเนี่ยนะครับ ก็ตกลงเป็นเอกฉันท์ที่จะบอยคอตอิสราเอล เพื่อเป็นการกดดันอิสราเอลไม่ให้ทำการ อย่างที่กล่าวมาแล้วคือเข้าไปโจมตีหรือว่าเข่นฆ่าชาวปาเลสไตน์แต่อิสราเอลก็ไม่ฟังนะครับก็ยังคงโจมตีอยู่เพราะงั้น ผมมองว่า อีกไม่นานอาจจะต้องมีปฏิบัติการทางทหารจากไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งโดยเฉพาะจากอิหร่านอาจจะต้องแสดงบทบาทในด้านนี้เพื่อช่วย ชาวกาซาหรือช่วยชาวปาเลสไตน์ครับ
อืมอืมครับเพราะฉะนั้นต้องรอดูแต่ว่าอย่างถ้าเป็นกรณีเดิมที่ก่อนหน้านี้ที่เรียนเชิญอาจารย์มาให้ความรู้เนี่ยนะครับก็ จบไปแล้วใช่ไหมครับระหว่างอิสราเอลกับ ทางฝั่งอิหร่าน อย่างน้อยคือณตอนนี้ยังไม่ได้มีอะไรที่มันตึงเครียดมากกว่านั้น
อ๋อจบ ตกลงไม่มีครับไม่มีคือ
อืม
หลังจากที่อิหร่านโจมตีที่ไปโจมตีสถานทูตอิหร่านใช่ไหมและกงสุล
อืม
นะ
ครับ
และอิหร่านก็โจมตีไปซึ่งทางอิสราเอลบอกว่าไม่มีอะไรสูญเสียเลยป้องกันได้ 99% แต่ว่าจากข้อมูลอีกด้านหนึ่งปรากฏว่าอิสราเอลก็สูญเสียสนามบิน2แห่ง ถูกพังยับเยินกับศูนย์ จรกรรมที่ราบสูงโกลานแถวภูเขาฮามอนก็ถูกโจมตีเสียหายมากนะครับ แต่ว่าแล้วอิสราเอลก็จะ กล่าวว่าจะโจมตีตอบโต้ แต่มันมีข่าวสองกระแสกระแสหนึ่งสหรัฐห้ามไว้ไม่ให้ไปโจมตีตอบโต้เพราะกลัวจะเป็นเรื่องใหญ่แล้วสหรัฐบอกจะไม่เกี่ยวนะถ้าอิสราเอลไปโจมตี แต่ในอีกด้านหนึ่งก็คืออิสราเอลก็ประเมินแล้วเนี่ยตัวเองเสียหายก็ไม่อยากจะก่อศึกอีก ก็มีการให้คนภายในเอาส่งโดรนเล็กๆ3ลำไปบินที่เหนือสนามบินที่อิสฟาฮานก็ถูกยิงตกไปหมดก็จบเรื่องไปเพราะอิหร่านบอกไม่มีอะไรเสียหายแต่ข่าวฝ่ายตะวันตกบางกระแส
อืม
เช่น ABC หรือว่านิวยอร์กไทม์เนี่ยบอกโอ้โหโจมตี เสียหายไป 6-7 เมืองซึ่งก็ผมก็เช็คจากคนในพื้นที่โดยเฉพาะที่อิสฟาฮานก็ไม่มีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นจริงครับเป็นการเรียกว่าเต้าข่าวครับ ทีนี้
อืมอืม
ครั้งนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าอิหร่านจะมีบทบาทยังไงเพื่อออกมาปกป้องชาวปาเลสไตน์ผมยังอ่านเกมของอิหร่านไม่ออกแต่นิ่งมากช่วงนี้เงียบ
แต่พอเห็นแบบนี้จริงๆกลุ่มฮามาสเขาก็ต้องเตรียมการในการโต้ตอบ จากกรณีนี้อาจารย์คิดว่าเขาน่าจะใส่เต็มแม็กเลยไหมครับพอโอ้โหโดนปิดล้อมขนาดนี้ฮะ
ก็ต้องโต้ตอบอะครับแต่กองกำลังถ้าจริงๆฮามาสเนี่ยก็ด้อยกว่าอิสราเอลนะครับแล้วก็ถูกปิดล้อมขาดเสบียงอาหารด้วยเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาในการตอบโต้แต่ว่าคนที่อยู่ข้างนอกสิฮามาสเอยและกลุ่มกำลังติดอาวุธพวกอิสลามิกญิฮาด หรือกองกำลังติดอาวุธอื่นๆของปาเลสไตน์ก็อาจจะดำเนินการลุกฮือขึ้นมาโจมตีกองทหารของอิสราเอลก็ได้ครับอันนี้ก็มีความเป็นไปได้ แล้วก็ถ้าพูดถึงอิหร่านเนี่ย ก่อนหน้าที่จะเกิด ข้อตกลงตรงนี้เนี่ย รัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านก็เดินทางไปคุยกับรัฐมนตรีต่างประเทศอียิปต์ ก็คาดว่าน่าจะมีการวางแผนอะไรที่จะรองรับในกรณีที่อิสราเอลจะมาโจมตีราฟาแล้วก็เกิดการทะลักทลายของผู้ลี้ภัยทั้งหลายจากปาเลสไตน์ออกไปเนี่ย จะแก้ปัญหากันยังไงคิดว่าน่าจะมีการคุยกันเรื่องประเด็นเหล่านี้ด้วยครับ
แต่ว่าในท้ายที่สุดถ้าสมมุติว่าอิสราเอลสามารถที่จะยึด ตรงบริเวณนี้ได้ทั้งราฟาแล้วก็ฉนวนกาซาอันนี้คือจะพูดได้ไหมครับว่าคือจบละ
คือถ้ายึ
จบเกมละ
ดราฟาเสร็จเนี่ยก็ไม่มีข้ออ้างอีกแล้วเพราะเขาก็จะต้องบอกว่าเขาปราบฮามาสหมดแล้ว แต่ว่าฮามาสก็อาจจะไม่มีกำลังลุกฮือขึ้นมาตรงนั้นน่ะ ก็ยังมีประเด็นอยู่ว่าคืออิสราเอลอยากจะเข้ามายึดทั้งหมดแล้วก็ขับไล่ชาว ปาเลสไตน์ออกไปจากกาซาแล้วตัวเองก็เอาคนอิสราเอลเข้ามายึดครองมาเป็นผู้ตั้งถิ่นฐานนะครับอันนั้นประเด็นหนึ่งแต่สหรัฐอเมริกาก็ไม่เห็นด้วย ก็จะคงมีการตกลงกันหรือมีการพูดคุยกันว่าแล้วจะให้ใครมาปกครองกาซาแทนฮามาส ซึ่งก็เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นฟาตาหรือไม่ฟาตาซึ่งเป็นรัฐบาลอยู่ทางเวสต์แบงก์ครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งอย่างไรก็ตามเนี่ยจีนก็กำลังจะจัดประชุม กลุ่ม ของผู้ปลดแอกปาเลสไตน์ทั้งหลายกองทัพปลดแอกเช่นฮามาสกลุ่มอิสลามิกญิฮาดแล้วก็กลุ่มอื่นๆอีกหลายกลุ่มรวมทั้งฟาตาเนี่ยจีนจะจัดประชุมที่เมืองจีนที่ปักกิ่งนะครับเพื่อให้พวกนี้สมานสามัคคีกันนะไม่ให้แตกแยก แล้วก็มันมีแนวโน้มที่จะมีการดำเนินการ ในองค์การสหประชาชาติคือได้มีประเทศพยายามเสนอแล้วล่ะที่จะให้มีการจัดตั้งประเทศปาเลสไตน์ตามมติสหประชาชาติที่181นะครับก่อนหน้านี้ผ่านคณะมนตรีความมั่นคงแต่สหรัฐวีโต้ตามคำขอของอิสราเอลก็ตั้งไม่ได้แต่ว่าสามารถเอาเข้าที่ประชุมสมัชชาใหญ่ แล้วก็ถ้ามีประเทศสนับสนุน2 ใน 3ก็สามารถจะตั้งประเทศได้เหมือนกันตามมติสหประชาชาติ ส่วนจะตั้งอย่างไรเมื่อไหร่เนี่ยก็ต้องเป็น หมากเกมการเมืองระหว่างประเทศที่เราต้องเดินต่อไปเวลานี้ก็เสียงสนับสนุนปาเลสไตน์ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเห็นอกเห็นใจเนื่องจากอิสราเอลดำเนินการแบบไร้มนุษยธรรมอย่างยิ่งครับ
อืมครับครับเออมันมีภาพอะครับอาจารย์ที่บอกว่าอิสราเอลเขาไปยึดอุปกรณ์กล้อง ของสถานีข่าวอัลจาซีรานะครับที่อยู่ในนครเยรูซาเล็มนะครับอันนี้ข่าวจริงไหมอาจารย์
ครับ ครับ จริงครับจริงครับเขาปิดเพราะว่า
อืม
เขาปิดสำนักงานเขาสั่งปิดสำนักงานภายในคือสั่งปั๊บก็ปิดปุ๊บเลยอ่ะแล้วก็เข้าไปยึดของยึดเข้าอะไรต่ออะไรแล้วก็ขับไล่คนของอัลจาซีราออกไปเพราะเขา
โอ้
กล่าวหาว่าอัลจาซีราเนี่ย คล้ายๆกับว่า ไปทำให้การที่เขาสร้างข่าว IO สงคราม IO หรือข่าวหลอกข่าวอะไรทั้งหลายเนี่ยอัลจาซีราก็มาเปิดเผยหมด ทำให้เขาเสียรังวัดในเรื่องนี้เขาก็เลยปิดสำนักงานอัลจาซีราครับที่ในเทลอาวีฟ
อืมอืมอืมครับ
แล้วก็ผู้สื่อข่าวอัลจาซีราในความจริงก็ถูกกองทหารของอิสราเอลยิงตายไปหลายคนแล้วเหมือนกันที่อยู่ในทั้งในกาซาหรือในเวสต์แบงก์ครับ
โอเค โอ้โห
ผู้สื่อข่าวแล้วที่ตายทั้งหมดตั้ง200กว่าคนคือ
ครับ อืม
เฉพาะอัลจาซีราก็10กว่าคนแล้วยังมีชาติอื่นๆอีกหลายคนที่ไปทำข่าวในกาซานะครับแล้วก็ในเวสต์แบงก์ด้วย
อืมสถานการณ์ตอนนี้มันดู ดุเดือดประชาชนจะอยู่อย่างไรผลกระทบ จากสงครามในครั้งนี้เนี่ยนะฮะเป็นยังไง โอ้
ก็เดือดร้อนแน่นอนก็ล้มตายตอนนี้คนที่โดนหนักสุดก็คือคนที่อยู่ที่ราฟานะครับแล้วอย่าลืมว่าราฟาเนี่ย คนที่ลงไปตกคลากกันอยู่เนี่ยก็เดิมเพราะว่าตอนที่อิสราเอลบุกกาซาใหม่ๆก็อ้างว่า stronghold เนี่ยหรือว่าฐานสำคัญของฮามาสอยู่ทางเหนือ พอตีทางเหนือยึดมาถึงเมือง กาซาซิตี้แล้ว นะครับแล้วก็ไล่ผู้คนให้อพยพไปอยู่ทางใต้ คงจำได้นะฮะกล่าวนั้นทีนี้ตอนนี้ไปตกข้างทางใต้ปรากฏว่าตอนนี้มาตีทางใต้อีกแล้ว
อืมใช่
แล้วเขาจะให้เขาหนีไปทางไหนอ่ะ ใช่ไหมตีไล่มาเรื่อยจากข่านยูนิสก็จะมาถึงเนี่ย ถึง ราฟาเนี่ย เราจะให้คนปาเลสไตน์หนีไปไหนก็ตอนนี้ยิ่งปิดประตูตีแมวเลยคือไปปิดทางด้านด่านที่จะออกไปอียิปต์ ล้อมก่อนล้อมเพื่อจะจัดการ หลังจากบอบช้ำแล้วผมเชื่อว่าน่าจะเปิดช่องนี้เพื่อให้ ผู้ลี้ภัยหนีเข้าไปอยู่ในอียิปต์ครับ
โอเคนะฮะ หนทางในการคุยกันอาจารย์คิดว่ายังพอมีไหมฮะ
ก็เวลานี้เขากำลังคุยกันอยู่กลับไปคุยกันใหม่คือเมื่อวันเสาร์ไม่สามารถจะคืบหน้าเพราะอิสราเอลก็ไม่ยอมตรงนั้น แต่ว่าฮามาสยอมตามที่ข้อเสนอนะครับ ทีนี้ ก็เมื่อไม่ตกลงก็กลับกันไปแล้วตอนนี้ก็กลับไปคุยกันใหม่ เมื่อวันอาทิตย์ก็คุยกันไปทีละวันนี้ก็คงยังต้องคุยกันต่อครับก็ยังไม่ได้เข้ายุติคือเนทันยาฮูบอกว่าถึงแม้ว่าเขาจะบุกราฟาแต่เขาจะส่งคนไปคุย ซึ่งก็พูดไปอย่างนั้นน่ะคือคุยก็คุยไปแต่ ฉันจะเข่นฆ่าฉันจะรบอ่ะฉันจะบุกอ่ะฉันก็ทำไป มันก็ไม่มีข้อยุติหรอกครับเพราะว่าจุดยืนห่างกันเยอะเหลือเกินเนื่องจากอิสราเอลต้องการหยุดยิงแค่40วันเพื่อแลกเปลี่ยนตัวประกันเท่านั้น นะครับ แล้วตอนนี้เนทันยาฮูก็บอกว่าไม่สนใจแล้วว่าตัวประกันจะเป็นยังไงเจรจาก็เจรจาไปช่วยได้ก็ช่วยช่วยไม่ได้ก็ช่วยไม่ได้ครับ
อือฮึ
ไอ้ที่น่ากังวลก็อาจจะเชื่อมโยงไปถึงตัวประกันไทยอะที่ว่ามีข่าวว่าติดอยู่ 8 คน้
อือฮึ โอ
ใช่ไหมก็ไม่มีข่าวอะไรเลย
ครับ
เพราะว่าการเจรจาครั้งนี้ก็แค่แลกเปลี่ยนตัวประกันระหว่างอิสราเอล กับปาเลสไตน์กับฮามาสเท่านั้น ไม่มีพูดถึงตัวประกันต่างชาติเลย ซึ่งตรงนี้นะมันก็เป็นหน้าที่ของกระทรวงต่างประเทศเนาะผมก็ไม่ทราบว่าเขาดำเนินการไปถึงไหนอย่างไร
อืม
เพราะท่านปานปรีท่านเคยบอกว่าท่านต้องการจะให้กระทรวงต่างประเทศดำเนินการเองแล้วก็จะเป็นการเป็นแบบเป็นทางการโดยประสานกับทางกาตาร์ เพราะว่ากาตาร์นั้นเป็นที่ตั้งของ สำนักงานของฮามาสใช่ไหมเขาจะเจรจาตรงนั้นเพราะงั้นตอนนี้ในภาคเอกชนหรือทางส่วนตัวเช่นคนชาวนออะไรต่ออะไรก็หยุดดำเนินการทั้งหมดเพื่อเป็นการให้เกียรติกระทรวงต่างประเทศให้ดำเนินการ แต่จนบัดนี้ตรงประเทศก็ยังไม่มีแถลงรายละเอียดว่า คนเหล่านั้นยังมีชีวิตอยู่หรือไม่อย่างไร แล้วใช่ไหมจำนวน8คนใช่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็ยังไม่มีรายละเอียดอะไรทั้งสิ้นเลยครับ